เดี๋ยวเราพาไปดูในเรื่องของการดูแลนะคะ เกษตรกรกันบ้างค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของเบตงเนี่ยก็คือ 1 สินค้า OTOP ซอฟต์พาวเวอร์นะคะเขาถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในพื้นที่นั่นก็คือปลานิลสายน้ำไหล
ค่ะ ค่ะ
ณตอนนี้ค่ะเกษตรกรผู้เลี้ยงปลานิลสายน้ำไหลค่ะ เดือดร้อนนะคะ เสียหายหนักเพราะว่าปลาตายหลายพันตัวค่ะ เจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดยะลาเองค่ะ ลงพื้นที่เร่งตรวจสอบหาสาเหตุค่ะนายอมรชุมช่วยในอำเภอเบตงนะคะ พร้อมด้วยนายวิรัตแซ่ตันนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะนะแมเราะค่ะนายอัรฟานมาฉะนักวิชาการประมงศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดยะลาก็ได้เดินทางลงพื้นที่ร้านอาหารปลานิลสายน้ำไหลที่ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 บ้านบ่อน้ำร้อนตำบลตะเนาะแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ หรือที่รู้จักกันในชื่อบ่อปลาโกหงิวค่ะ ซึ่งเป็นร้านอาหารชื่อดังที่ใครไปใครมาเที่ยวเบตงก็จะต้องแวะค่ะ โดยเฉพาะปลานิลสายน้ำไหลนะคะ เนื่องจากว่าปลานิลสายน้ำไหลที่เพาะเลี้ยงไว้ขายในร้านทยอยตายจำนวนมาก แล้วก็มีของเกษตรกรอีกหลายราย ก็พบปัญหาปลานิลสายน้ำไหลตายโดยไม่ทราบสาเหตุค่ะ เมื่อไปถึงนะคะก็พบกับโกงหงิวนะคะ พร้อมลูกชายแล้วก็ลูกน้องช่วยกันใช้สวิงจับปลาที่เริ่มตายขึ้นจากบ่อ ซึ่งปลาที่ตายมีหลายขนาดทั้งตัวใหญ่ตัวเล็ก บางตัวก็ลอยหงายท้องอยู่ในบ่อนะคะ ซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดยะลา ได้นำน้ำในบ่อปลามาทำการตรวจ พบว่าคุณภาพน้ำปกติไม่มีสารเคมีหรือสิ่งแปลกปลอมปนเปื้อนแต่อย่างใดค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ให้สาเหตุและเจ้าหน้าที่ก็ได้ให้สาเหตุเหตุผลว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าการเลี้ยงปลานิลสายน้ำไหล น้ำที่หมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายตลอดไม่เหมือนกับการเลี้ยงปลาในบ่อปกติ จึงทำให้การตรวจคุณภาพน้ำได้ค่าปกติ ส่วนปลาที่ตายพบว่าบริเวณเหงือกของปลาค่ะ มีตะกอนติดอยู่เป็นจำนวนมาก เจ้าหน้าที่จึงเร่งหาสาเหตุนะคะ ว่าทำไมถึงมีตะกอนติดอยู่ที่เหงือกปลาจำนวนมาก จนทำให้ปลานะคะไม่สามารถเอาออกซิเจนเข้าไปได้ จนทำให้ตายในที่สุดค่ะ
ค่ะขณะที่โกหงิวก็เล่าให้ฟังนะคะว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะปลาในบ่อที่เลี้ยงไว้เริ่มทยอยตายโดยไม่ทราบสาเหตุค่ะจนถึงขณะนี้ก็ได้จับปลาที่ตายจากบ่อแล้วประมาณ1,000 กว่าตัวเบื้องต้นนะคะได้แก้ปัญหาด้วยการเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อปลาทั้งหมดซึ่งมีอยู่จำนวน 11 บ่อมีปลาจำนวน 70,000 กว่าตัวก็อาจจะช่วยชีวิตปลาได้บ้างนะคะส่วนค่าเสียหายยังไม่สามารถประเมินได้เพราะยังคงมีปลาทยอยตายอยู่เรื่อยๆค่ะขณะนี้ต้องเร่งจับปลาที่อาการไม่ดีขึ้นจากบ่อแล้วให้คนงานนะคะนำไปแล่เพื่อที่ทำปลาแดดเดียวส่วนปลาที่ตายแล้วก็จะนำไปหมักทำเป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้ปลาที่ตายหรือว่าอาการไม่ดีก็จะไม่เอาไปทำอาหารให้กับลูกค้าเด็ดขาดค่ะก็ถือว่าเป็นการคุมในเรื่องของคุณภาพให้กับลูกค้าที่มารับประทานแล้วก็มาบริโภคที่ร้านด้วยนะคะ
ค่ะนี่ ใช่ ใช่